ไม่ปฏิเสธ
เออ
เอา
แต่ก่อนอื่นกระเทยอยาก
มายืนข้างกูมา
F ชุด
มายืนข้างกูมา
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ชุดฮะ
แต่มีคนอยาก F ชุดตอนเนี้ย
อ่ะดูชุด
มีคนห่วงเป้าชุดนี้
ไม่มี ห่วงไม่ได้ห่วงไม่ได้
ไป3 2 1อ่ะ
ถามก่อนว่าซีรีส์อะไรจบไปแล้วว่าถามก่อน
ไม่ใช่ซีรีส์เขาถามเรื่องแฟน
ไม่ถามซีรีส์เลยเห
จบเลยเหรอ
ไม่ถามแล้วซีรีส์มันดังอยู่แล้ว
รอ ลำพึงไม่เอาเหรอ
หลายคนมองว่าในละครในซีรีส์เราโดนเกลียดแต่ชีวิตจริงเรามีคนรัก
มีสิคะแม่น้องทุกคนก็รักแฟนคลับเยอะแยะ
เออ
เขาก็รักเราเยอะแยะ
เออ เป็นนักแสดงมึงไม่เนียนเลยมึง
ไม่ผู้ชายสิแฟนเราอ่ะ
ผู้ชาย
เอายังไง
อะไรไม่มีแฟน
เขาบอกว่าตอนนี้หัวใจ
เอา
เอ้า
สีชมพูจริง
เหรอ
เขาบอกว่าเธอมีแล้ว
ไหม
คนมีแค่คนคุยคนคุย
อ่า
อ่ะแล้วเราโสดไหม
กึ่งกึ่งได้ไหมเรียกว่าอะไรดีอะ
จำกึ่ง
เดี๋ยว
ก้ำกึ่งเหรอ
กำลังพัฒนาว่างั้น
อยู่ช่วงพัฒนาอยากขอดูคนนี้ก่อนอะไรอย่างงี้
แล้วไปเจอยังไงไม่เปิดประตูให้เขาคนนี้
เปิดประตู
ก็คุยกันแค่นั้นแหละ
เขาเข้ามาจีบเนาะ
คุยมานานยังน้องกีนคุยมานานยัง
เขามาจีบยังไงผ่านเพื่อนเหรอ
ไม่ก็คุยกันหลังบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอาเขา DM
อุ้ย
ว้าย
ประมาณนั้น
ปกติก็คือคน DM มาแล้วก็เปิดรับเหรอ
ไม่แค่คนรู้จักค่ะให้คนรู้จัก
อ๋อแต่รู้จักเขาอยู่แล้ว
กันประมาณนึงใช่
แล้วพวกพี่รู้จักไหมกับคนนั้นที่เราคุย
เป็นคนนอกวงการ
คุยมานานยังน้องกรีนนี้
3 เดือนค่ะประมาณ3 เดือน
แนวโน้มโอกาสจะได้พัฒนาจากคนคุยเป็นคนคบไหมคะ
ก็มีโอกาสนะคะหมายถึงว่าก็ดีก็เวลาเราคุยเราอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเรายิ้มได้เราเครียดจากงานเนี้ยเราได้คุยกับเขาเรารู้สึกว่าเรามีรอยยิ้มอะไรอย่างเงี้ย
ก็แสดงว่าล็อกมงไว้แล้ว
ไม่ขนาดนั้นแต่ว่าขอดูก่อนขอแบบดูอีกระยะหนึ่งอาจจะแบบ6 เดือน9 เดือนปีหนึ่งว่ากันอะไรเงี้ย
จริงๆมันชุ่มฉ่ำนะตอนเนี้ย ความรู้สึกอะ
ก็ดีนะคะก็ดีก็คนโสดมานานอะเนาะพอมันมีอะไรเข้ามามันก็แบบ เอ้ยมันก็ กระปี้กระเป๋า
ใจชื้น
เรา
เบาๆ
แสดงว่าเขา
รู้ไหมว่าเกณฑ์ตอนนี้เราเก็บหน้าเราไม่อยู่แล้วอะ
ฮะ
ตอนนี้หน้าเราเก็บไม่อยู่แล้วอะ
แสดงว่า
พี่ก็เรื่องความรักอะเนาะมันก็ต้องยิ้มป่ะใครจะมาแบบก็ดีอะค่ะเงี้ยใช่ป่ะ
แสดงว่าเขาชัดเจนเหรอเขาเข้ามาทักหาเราเขาบอกเลยว่าเขาอยากจีบเรา
มันก็ไม่ได้แบบว่าเขาอยากจีบเราแต่ว่าภาษามันรู้สึกได้อะไรเงี้ย
อ่า
เขาโตกลับไหมคะหรือว่ายังไงหรือรุ่นเดียวกัน
อันนี้ยังไม่บอกได้ไหมอะ
อุ้ย
อ่าชื่
ทำไมล่ะ
ไม่
อ เอาบอกชื่อละกันชื่ออะไรชื่ออะไร
ทำไมเธอ รู้มากอะเธอรู้มากอะ
ชื่ออะไรกีนชื่ออะไรชื่ออะไร
บอกไม่ได้
อักษรย่ออักษรย่อ
ทำไม
บอลบอย
ไม่มี
ทำไมครั้งนี้กี้ถึงเปิดใจอ่ะ
บาสมิล
เออ
ฮะ
ทำไมถึงเปิดใจอ่ะ
กิ้งรู้สึกว่าเขาเข้ามาในช่วงจังหวะที่แบบว่าเราเครียดเราเจอปัญหารอบด้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วอันดับแรกเลยคือรู้สึกว่ามันยิ้มได้อะให้ยิ้มได้เรารู้สึกว่ามันก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาจีบเรานานไหมครับ
กว่าเราจะเปิดใจ
เออ
ก็เป็นเดือนอยู่นะคะ
ให้เป็นคนคุย
กว่าจะ
เราคุยมา3 เดือนแล้ว
ใช่ค่ะ รอไปก่อนแบบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบใจเย็นเราเป็นผู้หญิงเราใจเย็น
ก็คือเรากะว่าจะดูไปยาวๆเอาให้ชัวร์แล้วค่อยเปิดตัวเนาะ
ใช่ใช่ค่ะแต่จริงๆก็เออนั่นแหละตามนั้นแหละ
แต่ว่าคนนี้รักครั้งนี้มันต้องแบบไปถึงขั้นแบบอนาคตแล้วไหมครีมหมายความว่าต้องมองระยะไกลเลยไหม
ถ้าจริงๆจริงๆก็เป็นคนจริงจังกับใครอยู่แล้วอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าชัวร์จริงๆอ่ะ ก็ไปต่อ
อืม
ก็ไปต่อกับคนคนนี้เลยอะไรเงี้ยค่ะ
เออ
แล้วแนะนำให้ที่บ้านรู้จักยัง
ก็นิดนึง
อ่า
เป็นยังไงบ้าง
เกินเกิน
นิดนึง ก็ที่บ้านก็ไม่ได้ว่าอะไรค่ะแต่ก็เหมือนแบบว่าให้เราแบบค่อยๆดูกันไปอะไรอย่างเงี้ยเพราะเขาเห็นว่าที่ผ่านมาเราก็เหมือนอาภัพรักกันเนาะไม่ค่อยสมหวังในความรักสักเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยอยากให้เราเหมือนแบบไม่อยากให้เราเสียใจแค่นั้นแหละคนที่อยู่รอบข้างเราเขาแค่รู้สึกว่าถ้าจะเลือกใครก็อยากให้เราแบบมีความสุขที่เราได้เลือกคนคนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะให้แบบค่อยๆตัดสินใจเราจะได้มีความสุขไม่ต้องมานั่งร้องไห้เสียใจทีหลัง
ยังมี plan แบบว่าเรื่องแต่งงานในหัวไหมครีมหรือว่าไม่คิดละ
ยังก่อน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 ค่ะขอให้ชัวร์ๆกว่านี้ก่อนอะไรเงี้ยไม่ได้รีบร้อนเลยค่ะ
เออ เออ
อย่างนี้แสดงว่าลอยกระทงก็ไม่ว่างแล้วสิ
ลอยกระทงทำงานจ้ะ
นี
อ๋อ่แล้วจะมีเขาไปดูแลไหมจ๊ะ
ไม่มีจ้าทำงานจ้า
แยกกันเลยเหรอลอยกระทง
แยกกันคือเรายังเป็นแค่คนคุยเนาะเราก็ต้อง
อ๋อ
มีพื้นที่ให้กันและกันอะไรเงี้ยเขาก็มีพื้นที่ของเขาเราก็มีพื้นที่ของเรา
แต่มันเป็นปี
อะไรที่มันทำให้เราโดนใจกับคนคนนี้
ก็บอกไปแล้วไงเธอพยายามจะเจาะลึก
ไม่ได้ยินเลยทำไมอ่ะ
ฉันก็บอกว่ารอยยิ้ม
เข้ามาในตอนที่เขาเครียด
เฮียทำให้ยิ้มได้
เขาทำให้แบบว่าทำให้ยิ้มได
งาน้ก็รุ่งรักก็รุ่งอุ้ยฉา
โอ้ยสาธุเถอะค่ะขอให้รักมันรุ่งอย่างที่งานรุ่งเถอะ
เออ
ไม่เราเพื่อนรอบข้างเรามีพาไปแนะนำให้รู้จักบ้างยังหรือว่าเขารู้อยู่แล้ว
มีก็มีหมายถึงว่ามีก็มีบอกเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพื่อนๆช่วยสแกนไหมคะ
ก็จริงๆเพื่อนๆก็แบบแล้วแต่เราอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็รู้ว่าอ๋อคนนี้หรออะไรอย่างเงี้ย ก็แบบ
ไม่ถามเรารู้เรื่องไหม
ก็ support
เห็นเขาบอกมีแฟนไม่เชื่อกู
ก็มีเสริมไหม
อย่าเพิ่งเรียกว่าแฟนได้ไหมล่ะ
เออคนคุยคนคุย
เดี๋ยวถ้าเกิดมันไม่ใช่ขึ้นมาอย่างเงี้ย
ก็มีเสริมดวงเรื่องความรักนะเพราะในเมื่อเราบอกว่าเราอาภัพรักอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เสริมเรื่องกับเรื่องงาน
เอาหรอเน้นงาน
<laughs> ใช่ส่วนใหญ่ก็เรื่องงานเลยอะค่ะเรื่องความรักเหรอ คือถ้ามันยังไม่เกิดปัญหาอะไรกี้รู้สึกว่ามันก็คงยังไม่ต้องแบบไปหาอะไรเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะตอนนี้รู้สึกว่าก็สนุกกับงานโอเคมันมีเข้ามามันก็เป็นอะไรที่ทำให้หัวใจเราแบบกระชุ่มกระชวยอะไรอย่างงี้ กระปี้กระเป๋า
จะมีโอกาสเห็นรูปคู่หรือว่าแบบ moment ด้วยกันอะไรอย่างนี้ไหม
เออจะมีแบบเห็น moment จับมือแบบปิดหน้า
ใช่ใช่ใช่
เออเออเออ
อะไรอย่างนี้จะมีโอกาสไหม
ถ้ามันชัวร์ก็อาจจะมี moment นั้น
แสดงว่าวันไหนที่ลงรูปคือชัวร์ว่าเป็นใครแล้ว
ก็น่าจะเป็นแบบนั้นนะคะ
เออ
เองช่วงนี้ไลฟ์ขายของหนักมาก
ร้านขายของใช่ ก็ถือว่าเป็นอีกช่องทางหนึ่งนะคะ ที่เราแบบว่าเสริมรายได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มันเป็นช่วงจังหวะช่วงกระแสอะไรที่รู้สึกว่ามันก็กอบโกยได้หารายได้ได้แต่มันก็ไม่ได้เยอะแยะมากมายอะไรนะสนุกสำคัญคือสนุกสนุกตรงที่ว่าแบบ
สนุกไหมสนุกไหม ออกกล้องเลยนะเรื่องเนี้ย
เราได้ เราได้เจอหลาย ๆ คนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่
เราได้บ้างหรือยัง
อะไรนะ
เราได้บ้าง
อุ้ยไม่น่าจะได้นะ
<laughs> เพราะว่า
<laughs> ไม่น่าจะได้นะ
ไลฟ์แบบเพื่อเป็นแบบมันอยู่ในช่วงกระแสพอดีเนาะเราก็ต้องกอบโกย
ใช่ใช่มันไม่ได้ได้แบบเยอะขนาดนั้นนะอะไรเงี้ย มันก็เป็นแบบ แค่ในส่วนที่แบบว่าเขาจ้างเรามาไลฟ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เป็น rate ที่เรามีของ rate ของเราอยู่แล้ว มันไม่ได้แบบว่าโห rate สูงอะไรขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ถือว่าตอนนี้ก็
อ้าวเป็นลมแสดงว่ายืนนาน
ถือว่าตอน
ลมจับ
ใครเป็นลมอ่ะสงสารอ่ะ
เราไปเก็บถือว่าตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างก็เข้าที่กลับมาหัวใจสีชมพูอีกครั้งหนึ่ง
ก็เริ่มสีชมพูแล้วกันค่ะ ค่อยๆเป็นสีชมพูเออค่อยๆยังไม่ได้เต็มดวงขนาดนั้น
ถ้าเกิดเห็นว่าเดินคู่กับใครก็คือคนนั้นแหละ
อยู่แล้ว
มั้ง
เออ
โอเคครับขอบคุณครับ
โอเค
เอานะ
ชื่อไทยชื่ออังกฤษชื่อไทยชื่ออังกฤษแต่ละ
กี้ขยับหน่อย
ทำไมอ่ะซื้อไทยสิ
กี้ขยับหน่อยเขาถ่ายชุด
อ้าวแฟนชื่อไทย
ทำไมชื่ออังกฤษวะ